สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ลุงดำจะพา ท่านผู้ชมไปดูนกต้อยตีวิดฟักไข่ครับ อันนี้เราเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งเขาจะ เขาจะฟักไข่อยู่ บนพื้นดินนะครับ นกต้อยตีวิด ฟักไข่อยู่กลางแดดด้วย ช่วงนี้แดดบ่าย บ่ายสองบ่ายสามนี่เขา เขามาฟักไข่เฉยอะ ไม่น่าเชื่อ แล้วเวลาที่มัน เห็นคนนะก็เขาก็จะหนีออกไป ปล่อยให้ไข่ตากแดด ตอนนี้ตำแหน่งที่ ที่เจอนะครับ อยู่ เดี๋ยวอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่ผมต้องค่อยๆเดิน จะอยู่อีกฝั่งของ ของคลองนะครับ อันนี้ผมแอบเข้ามาข้างหลัง ต้องค่อยๆนะครับ แถวนี้เหี้ยเยอะด้วย มีนก จะอยู่บนเนินดินสูงๆนะครับ เดี๋ยว นี่นี่บินไปแล้วครับ เขาบินไปแล้ว เรามาเสียงดังครับ อยู่ตรงเนินเนินดินนู่นเลยครับ ที่ตรงนิ้วชี้ผมนะครับ ที่เป็นกองขาวๆหน่อย นี่ครับแดดออก ดูพระอาทิตย์นี่ก็เปรี้ยงเปรี้ยงอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวเรา ข้ามไปดู ข้ามไปดูรังมันเลย เขากลับไปฟักไข่อีกครั้งแล้วครับ ต้องดูไกลๆนะครับผ่านต้นไม้นี่ ต้นไม้บังแล้ว นี่เห็นเป็นเนินไกลๆนะครับ ตามนิ้วผมนะครับ ผมจะเดินแอบหลังต้นไม้ใหญ่นี้ไป รู้สึกเขาจะบินหนีไปแล้วนะ ก็บินไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูรังเขาเลย นี่อยู่บนเนินนี่เลย เนินสูง ตรงนี้เป็นเนินเผาขยะ เผากิ่งไม้ แล้วผมดึงโกยดินขึ้นมาเป็นกองครับ นี่ครับ เราจะวาง โอ้วางไข่ ปกติเขาต้องร้องเจียวจ้าวแล้วนะครับ แต่เที่ยวนี้ไม่ร้อง แปลกมาก จะเป็นสี่ฟองครับ ลายพรางเลยไข่เขาเป็นจุดดำๆถ้า ถ้าเราไม่รู้ตำแหน่งจริงเดินอาจจะเหยียบได้เพราะเราจะไม่เห็นครับเพราะมันพรางเป็นสีกลืนไปกับพื้นดิน พื้นเศษไม้ ที่เขาคาบมานะครับ แล้วเขาจะเอาหัวแหลมปักลงนะครับสังเกต นี่สังเกต สังเกตเงานะครับเงาแดดนี่ตอนนี้ประมาณบ่าย บ่ายสามครึ่งนี่แดด แล้วแดดหน้าเมษานะครับไม่ต้องพูดถึง นี่เต็มเต็มเลยล่ะ ที่เรายืนอยู่ฝั่งโน้นแอบถ่ายมาเขารู้ตัว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะถอยออกไป ให้แม่เขาได้มาฟักไข่ครับ เราจะไม่พยายามรบกวนเขาครับ เขาบินไปทางนู้นแล้ว สังเกตเขาจะกลับมาเข้ารังเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่ครับวิ่งจุดๆๆๆมาแล้ว นี่ครับ พอปลอดคนเขา จะมาฟักไข่ต่อนี่ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ต้นต้นตรงต้นกล้วยนะครับ เห็นไหมครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ อ้าวละ เขาไปนั่งฟักไข่ต่อ ไปกกไข่ต่อ เขาจะมีพ่อแม่สองตัว ตัวผู้จะคอยดูลาดเราอยู่รอบๆแบบนี้ครับ ส่วนตัวเมียก็มีหน้าที่กกไข่ ตอนนี้ตัวผู้ เห็นเห็นไหมครับ เขาฟักไข่อยู่แล้ว ตัวผู้ตัวผู้ ครับกลับครับ จะมีอีกครอบครัวหนึ่งครับอยู่บริเวณข้างหน้าผมเนี่ยครับ สนามข้างหน้านี่ แต่ว่าไม่เห็นไม่เห็นรังนะ แต่เห็นแต่ลูกครับอันนี้ครับเห็นแวบๆนะ นี่ครับ ตรงล้อหลัง รถปิกอัพนะครับ ก็จะมีลูกเล็กวิ่งอยู่ นี่ครับ อุ้ยสองตัวเลยเห็นไหมฮะ ก็ไปต้นมะม่วงนู่นละ ลูกก็วิ่ง เออเห็นไหมฮะ อันนี้ออกลูกแล้ว เอาไปใกล้ไม่ได้ครับ มองดูไกลๆครับท่านผู้ชมก็คงต้องเพ่งเอาหน่อย นี่ พ่อแม่เลยลูกก็จะอยู่ โคนต้นมะม่วง ขี่จักรยานเลาะดูครับ จะไปดูใกล้ๆกว่านี้อีกนิดได้ไหม ลูกก็วิ่งดุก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  เขาห่วงลูกห่วงลูก ไปละ ต้นนนทรีครับเพิ่งจะนึกออก ต้นที่เป็นสัญลักษณ์ของ มอเกษตรศาสตร์บางเขนครับ เนี่ยครับนนทรีครับหมู่บ้านนี้มีเยอะเลยครับ ต้นเบ้งๆเลยต้นใหญ่ๆทั้งนั้น